สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อ
มาเบิ่งพัดข่าวแข่งกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งเขาเจ้าพัดข้าวแข่งกัน
เชฟใหม่
อืม
กระทะเชฟกระทะเหล็ก
เซฟจำเป็น
อืม
ต่อไปมันก็จะออกงานบ่อยๆสวย
อืม
มึงต้องย่าน
สีสันก็เป็นตาแซ่บได้ฝีมือน้องซุยก็ได้
เบิ่งให้กูซีมึงดู
มาพูดฉัน
นี่นี่นี่
แล้วกูสิคอมเมนต์
เช่นอะไรอ่ะ
โอ้ยมันควรสิใส่หาแนวอยังมาตั้งดู
มึง
ก็อันนี้บ่เฮ้ยมันก็สิตามเกิน
จับดีๆสู้จับดีๆ
อืมอืม
หึ
บ่บ่โอ้ย
หึ
บอนี่แล้วตั้งนี่แล้วไอ้มีมัน
เอาเอาไปใส่
อืม อืมรสชาติเข้มข้น
เอามันก็มันคลุกรวมกันคือเก่า
อืมนี่นี่มันใส่ยังสองโตเลยอะ
สันนี่แหละใส่ไปตะกี้เนี่ย
หอมดีเฮ้ยแซ่บดี
ใส่ลาย
เอา
อืม
สันใส่อันนี้ไป
นี่หอมโรยลงไปก็น่ากินแล้ว
มันก็เลยจะอร่อยค่ะ
อืมข้าวหอมเหรอนะ
แม็กกี้อันนี้ใส่แม็กกี้ก็ไปเพิ่มมันก็เลยแซ่บกระทะแรกผ่านไปพี่น้องเอ้ย
ป้าเอ้ยสีแล้วสีแล้วเหรอไดกะเพรา
อย่าพาว ลงแต่น้ำมันถา
เป็นซีอิ๊วดำไม่ต้องใส่ลายเด้อเพราะมันสีมันเข้มเกินมันก็เหลืองๆใส่ลายแล้วมันสีดำ
เอาไป
อย่ามองด้วยอย่างเด้อ
มีสีแบบ
บ่เห็นหุ่งได้
จืดๆแน่
อันนี้เอ้ยซื้อ
น้ำมันซุยน้ำมัน
น้องดาวสรุปเธอเข้าข้างใครฮะ
ลง
ไปเสียฝั่งนั้นด่วน
ฉันเข้าข้างที่สี่ชั้น
เอา
เออ
ยังก็
ข้างๆพี่สีจัน
เออ
แล้วมายืนฝั่งนี้ทำไม
เออ
เออ
อืม
ไอ้ยชื้ยมัน
หมูซุยหมู
ใส่ยังแล้วใส่ไปแล้วเป็นงัวเป็น
หมูดาวใส่ไปแล้ว
ใส่เลย
ใส่หมูลง
เอาหมูนะแม่ซุย
เดี๋ยวหน้าพันหอดแล้วมั้ง
ห่อนแล้วห่อนแล้วเอาลงแล้ว
ว่าตอนนี้มันมีจังอันเดียวนี่
เกลือนะมันเม็ดง่าย
มาสวย
หืม
และพัดแล้วมัน
เฮ้ยอย่าหั่นย่าง
มีอันเดียวนี่ที่ภาษา
ไปเบิ่งตะหลิวดู
ใส่มันน้ำน้ำมันสีขาวนั่น
ข้างหน้านี่มีคนหั่นอยู่กระทะสามไปพี่น้อง
อืมไอ้บอยลงมือเองหมูแล้วกับหมูแล้วกับแค่รอดพร้อมไอ้
อืม อืม
ฮะ
แค่รอดพร้อม
แม่นบ่
แครอท
เออ
เดี๋ยวแครอท
มึงอย่ามากดดันกูเด้อ
แครอทบรรทุกเดี๋ยวเด็กหน่อยจิตสด
อืม
ไวๆเอาแครอทลองนี่
เอาแครอทมาลงให้กูในอยซัว
หัวหน้ามันทำเอง
หัวหน้ามันทำเองแล้ว
เออ
ขออนุญาต
ลูกมือมันไม่ไหว
เออแซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนสวย
ดาวเสียเหลือดาว
พะล้นไอ้พะล้น
โอ้ กูบอกว่าแซ่บแน่นอนค่ะกูได้ลงมือนะ
แซ่บเลยกินว่าได้
อีหลี
จักพี่น้องเอ้ย
เศษมือนะแม่ ไอ้มีนะพาเศษมือนะ
โอ้ยหนาวมึงทำกูเสร็จมือตี ชูน่ะจะเอาไข่ขาสุดน้ำเนาะว้ายไข่
ไข่ไหม้แล้วติดก้นแล้วติดก้นแล้ว
ไข่
อืม
ไข่ทำไมเป็นอย่างนี้
น้องดาว
น้องนายยืนมองพ่อเฒ่าทำไมทำไมไม่ช่วยคนล่ะคะลูก
ไฟฉัน เอาร้อนๆ
สูหมูสิบสุกเอาน้ำมันมาอีกแน่ น้ำมันมาอีกน้อยหนึ่ง
เอาข้าวลงลูก
พอพอ
โอเค
อืมลูกมือกันลายพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก ให้หมูสุกก่อน
เพิ่งอย่าเพิ่งโมซุกก่อน
อืม กินดิบๆ นั่นแหละ
อย่าลืมใส่คะน้าอีกเด้อเฮ้ย
ใส่ช้อนแม็กกี้
เมกี้นี่นะอร่อยจ้ะ
เอาข้าวลงค่ะหนู
ใส่ลายมันสิซอสเดี๋ยวมันสิแซะ
อืม
นี่หนูดาวลงมาเลยจ้า
อืม
ไม่ได้เศร้านะคะ
ตามด้วยคะน้าพี่
เกลือค่ะ
คะน้าลงจ้ะ
น้อง
เกลือ
คณะคณะ
เกลือ
อะไรนะ
คณะ
ซอสช้อนช้อน
ซอสอยู่สาย
แม็กกี้ด้วย
ใส่เยอะมันดำเด้อ
พอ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 นั่นน่ะ
ใส่พอเหลืองๆ
เอาดิแม็กกี้ดิ
อืม
แม็กกี้
ทางนี้
ยังอีกวันนี้นะคะ
เอาสรุปน้องดาวผัดใช่ไหม
ใช่แล้วว้าวไปทำ
สบายดีเอา
อย่า น้องดาวไม่พูดนะคะลูก
ลืม
มัวแต่อันนี้บ่
ไม่พูด
ลืมตากล้อง
ลืมตากล้อง แต่ว่า
ลืมมาสบายดีสบายดีพี่น้อง
เต้าเบา เต้าบ่าวมีนี่พี่น้องอันทานสิเบิดแล้วเด้อ
เออไปเอาถ่านมาใส่เร็ว
โอเคโอเค
สบายดีปะลุง
อืม
ไว้น้องดำ
นี่น่ะ
คีบมาใส่โน่นอันแนวคีบ
พี่น้องงานแรกได้นี่นะบุญบ่มีบ่ได้เห็นดอกเด้อ
อืมอีเอียงเสียเพราะอีเอียงกับกล้วยกับป่า
มาขอยมาพัดเขานะ อืม
เอาขึ้น
ทำไมอันทำไมอัน
โอ้ยถ่านมันเบิด
ไอฮิป
หืม
ทำไมเครื่องปรุงมันอยู่ใกล้
ไก่ก้นเจ้าจังเลย
ใกล้ตูดไอหมีจังเลย
เอ๊ะ
ถอยออกสักนิด
อันนั้นกระทิม
สบายดีเตามันใกล้
หั่นพักพี่น้องอืม
เฮ้ยเจ้าหันมันถือเด้อพักนะเฮ้ย
มาตะเบิงเขาเชียร์พอ
ระดับข่อยว่าแม่บ่ต้องสอนเออ เห็นบอกมันเห็ดเป็นน่ะแคท ต้องไปบอกมันดอก
โอ้ยมันไก่พดเต่ามันจะตั้ง
อืม
ที่ฉันสั่นน้ำหนักนะบ่าวหน้าแห้งบ่เหรอ
ยันหันบ่ถือ
ยันหันมาถือ
ได้ได้อะไรข่าวยังคือยังเป็นก้อนอยู่ซุย
ก็ เฮ้ยถ้ามันแข็งนะปอกออกไงเด้อ
ครับ
หืม
สารกรรมการซีมเฮาน้องดำ มาซีมด่วนลูก น้องดำมาซีมหน่อย
บวงบวงมาบวงน้อย
เออบวง
ไปเอาบ่วงกับจานไปหนู
เร็ว
แค่เบื่อกระจาย
จะได้เป็นกรรมการ
สู สูหมอของกูนะสูต้องลงแป้งนวดหลายๆเด้อ
เอ้ยแคท เอ้ยแคทไง
อืม ต้องลงแป้งนวดหลายๆหมอกูน่ะ
มันอย่างแซ่บเนาะ
มันจังถึงใจถึงอารมณ์
ๆบวงหน่อยเบิ้งห่ะ
บ่ได้อันบ่เอาแป้งนวลเป็นทีลำเอียงได้เอาสามกันเครื่องบ่วงสามกัน
มันเขา
เอา
จะได้มาแซ่บแซ่บว่ะ
นางอย่าเพจนั่นลูกก็อย่าไปเห็นนั่น
ใส่แม็กลงมาหน่อยหนึ่ง
ฮะ
แม็ก
แม็กกี้ลงมาเร็วๆค่ะ โอเค
พอพอ
เดี๋ยวมันเค็มไป
บอกเข้มกับไปผสมกับของมึง
<laughs>
มันกระเตียนมันกระเตียนปกติ
เอียง ไอ้เอียงมันก็เข้าข้างพอมันนะพี่น้องเอ้ยมันเสียพอมันนะอีเอียงก็ได้
ทำไมหมู ไข่มันก็อ่อน เฮ้ยเข่ามันคือบทแตกวะมันคือก้อน
ก่อน
สูสุตากเบิ่งหน่อยด้วยสุดา
ก่อน
เอียงลูก
น้องดำมาซีมที
ให้กำลังใจพ่อละค่ะลูก ลูกสาว
อืม อ้าวโอ้
มันต้องคุกแล้ว
ยโอ้ยอีลอยกินข้าวผัดบ
โอ้ยมาทำแพงนางหากิน
่
สูตาให้ลูกให้ร้านนะสู
มาลูกยายกินข้าวผัดบ่ลูก
ปลาถ้วยมาดาวเอ้ยนางทองลอง
อันนี้คือกรรมการทีมว่าผ่านไหมนะ
ถ้วยก็บวงนะนะ
เยี่ยมมันก็ให้กำลังใจพ่อมันพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างๆ
เอา ห้ามเป่า
โอเคแล้วพี่น้องสุกแล้ว
เอาซีมดู
ทุกละจ้
พอบ่เห็นขึ้นมา
คนละ
า
แล้วก็ลูกสแตกับบ่จักอันนี้ก็ดิ
บ่วงนู่นละบ่วงนู่น แซ่บบ่ผ่านบ่เพราะว่าในฐานะน้องดำเนี่ยมักข่าวพัดมากที่สุด
อืม
ก็เลยให้ซีม
ดามมาซิมของกูนี่ ดาม
ผ่าน
ดำ
ริมของบ่าวอันหิมในดำ
ดำแล้วสาวถามก่อนบ่มีกับแม่น้องเท่นตัวได้แซ่บของไผเจ้า
ห้ามกินของกูมื้อนี่มึงว่ามึงกินกูแซ่บ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูกินให้
มักดำมันคือมักฝีมือข่อยแท้เนาะฮะ
อย่าไป เป็นอะไรมั้งดาม
เป็นไงหำ
บ่แม่นดอกแล้วย่องกิน
น้ำมือกินเบิ้ง
อืมย่องกินบ่หำ
ได้บ่วงนะซุปให้กูซิมมึงดูกูซิมมึง
ไอหมี ไอหมี
ของเราสาวอะ
มันอย่างก้อนเกลือเมื่อกี้นี่
ฮะ ดำ
เออมันยังว่าเปลือกมันใช่
ของเมากี้กับสาวนอนตัวได้แซ่บกว่ากันออกมาฮะ
เราแซ่บอยู่
ฮะ
น้ำหนักแซ่บ
เออมันใหญ่บ่ได้กิน
สรุปแล้วของคอยแซ่บรู้ว่าแซ่บ
เบิ่งหมอนี่มันสิแซ่บทำหมออีซุยเมื่อกี้บ่
บอกมา
มันหลอกกินนะนี่พี่น้อง
อืม
เขินคนสลาด
อืมคนสลาด
อ่อนกว่าอ่อนอ่อนกว่าหมอเมื่อกี้
มาเบิ่งสัมภาษณ์ลูกหลานเฮาก่อนว่าแซ่บบ่
อืม
อันนี้คือกรรมการ
แซ่บบ่ลูก
อ่อนกว่าเอาก็สู
มินี่เด้
เป็นอะไรนี่
แซ่บอยู่ลูก
คือนักแค่
ฮะ
อ้ายบ่อยากบ่อยากพลาดอย่างเดียว
สงสัยบ่ค่อยแซ่บอืมกรรมการพี่น้องเอ้ยสองคนเนี่ย
ก้อนเกลือมันบ่ละลายไหม
หยับรวบก็รวบเนาะ
เออบางคำมันยังได้ก้อนเกลืออยู่
น้องอีแซ่บบ่ลูก เออแซ
อืมหมอ่แทบยำเยี่ยมเยี่ยมอ๊าดโธ่
บ
จาง
อืมแซ่บได้
เกิดมาบ่เคยพัดแซ่บอันนี้
เอา
น้องน้องดำน้องดาวมึงซีหม้อโก
ลงคนเลยนะ เออลงมา
เอารสชาตินี้
อืม
บอกเฮ้ยของเองอ่อนโพดตรงนั้นนี่ซูต้องเพิ่มเครื่องปรุงเนาะ
อ่อน มันบกเกี่ยว มันอยู่ที่ซอส อันนั้นมันใส่เสมอกันหมดแล้ว
อืม
กันนั่นแล้ว
แม่น้ำล้นนะ
มันอยู่ซอสนั่นแล้ว
เอาหันหน้ามาเนี่ยพี่น้องหันหน้ามาเนี่ยตัวได้แซ่บนะ
บ่อยากให้มันเข้มๆคือเก่านะ
พอรสดีมันก็ใส่ซ้ำกันหมดนี่
หันหน้ามาแน่เซฟนะ
มึงซีมึงกูซิถ้ามึงยังไม่ได้กินอย่าเพิ่งตายเอา
พูดพูดพูดแน่ไปพูด
หันมาเฮ้ยปาดแซ่บพี่น้องเอ้ย
ฮะมึงห้ามเข้าข้างตัวเอง
อืมกูอยากได้หรอกเข้มๆแบบนี้แหละยอมลง
นั่นเห็นบอกกูบอกแล้ว
ลูกมือหลายมันก็เลยลืม
คุยเอา
ลูกมือใส่ให้ทุกอย่าง
คนเสียอะไร มันกดดันคนเสียอะไร
น้ำมันลง
รสชาติมันเลยเปลี่ยนจากใส่หน่อยใส่หลายไหน เห็นบ่แซ่บบ่ดำหมอนี่
แซ่บ
อืม
น่ะมังกี้คือว่าว่าบ่แซ่บอยู่มังกอกลงซะบ่เหรอ
เออ นี่พอพัดแล้วฮะก็เสียต้นหอมโรย
เอา ท่านบอกว่าบ่แซ่บเขาผัดบ่ให้กินของเขา
บอบอเอาทุกคนก่อน
อืม
โคกโคกโคก
มันเข้ากัน คนมันเข้ากันได้เพราะว่า
ใส่
บางหมอมันก็สิบ่เท่ากันในรสชาตินะ
ใส่ละลายด้วยต้นหอมน่ะ
น้องดำ น้องดาว อุ้ย
อีกอย่าง
อืม
อีกอย่างไหม
ห้านอาหารก็สิห้อยน้อยเดียว แล้วก็มีหมักแตงหมักนาวเนาะ
แต่ห่านเฮาน่ะ มันบ่อึดผักหอม
แม่น
บ่ได้ซื้อพร้อมอืมแต่ห่านเฮาซั่นแต่เฮาผัดแหม
ผักอีเมพี่น้องเอ้ย
เปลงเปลงปลาง
สีสันก็แซ่บแน่นอนจ้ะ
อือ
เย้
พ่อพ่อพ่อหมู
มันสะดิ่งสะดิ่งแล้ว
เอาให้มาบัดนี้
แม่เข้ามา
เอา
นี่มึงไม่รักโทรหาแม่บ่
ขอโทษครับแม่
ฮะ
เอาบุมีก็หัน
เมมันน่าโทรหาเฮาของ
โอ้ยเมาหมอ
จับไข่
ใดนี่
คอยนะมัน
มาสวย
หมอคอยนะมันอะไร
เอาเร็ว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 หมดกระทะสุดท้ายแล้วลูก
แทงโง่เอ้ย หมอสุดท้ายเหมือนกัน
อืมหมอสุดท้ายพี่น้องไว้บาทเนาะ
เฮ็ดแซ่บๆเลยเด้อพะเทาหมอสุดท้าย
เอาตี
บะมีละ
บ่แรกก็พอดีแล้วหมอมีลงหั่นน่ะเหมือนบ่
บ่แล้ว
เลยอีกบ่
ยังอยู่พร้อมกระทะ
อืม
เอาเขาเบิร์ดแล้วบอก
ยัง
แม่ครัวกำลังพัดอันกำลังม่วน
ถ้าเอาพัดลายแล้วมันสิเฮากะบ่ถือนะเครื่องปรุงพัดอันน้อยๆเอาผู้ดีหมอผู้ดีหมอนะ
อืมอืม
มา
เว้นบ่ร้านอาหารเขาพัดแค่ถ้วยน้อยๆนะ
แปะแปะเลย
เครื่องปรุงก็ใส่แค่นี้มันเป๊ะหมดเลย
อืม
อืม มันก็เลยแสบเนาะ
เคล็ดลับของการพวกร้านอาหารเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้ลืมซื้อหมักแตงเนาะ
เขาเฮ็ดเขาบ่จำเป็นต้องซีม
หมดแต่งอยู่เหือ
อืม
หมักแตง
เด้อ
หั่นเป็นบางเฮ้ย
อืมกินกับข้าวผัดเนาะ
เนาะ อืม
สำหรับไอ้ถ้าถ้าแบบผู้ใหญ่กินก็สิมีมะนาวบีบใส่สักหน่อยนะ
แม่นแล้วก็ พริกน้ำปลาโรย โอ้ยแซ่บพี่น้อง
ตอนนี้ก็โอเคเลยแต่หมูเขาแบบ เน้นหมูเน้นไข่
อืม
หมูนะ
เยี่ยม
ตอนนี้ใหญ่
อืม
เต็มปากเต็มคำ
อืม
มาเบิ่งนี่สีสันเป็นตะกินโรยด้วยต้นหอมนี่ครับอื้อหือนี่
หมูฉันหั่นตั้งแต่เมื่อคืน
คะน้าก็ปลูกเองพี่น้องบ่
ลงมือเอง
อืม
ปลูกแต่แครอทเออผักหอมกับต้นหอมก็ปลูกเอง
แม่นแม่น รสดี
แซ่บแน่นอน
น้ำตาลแป้งนัว
น้ำตาล
ไข่เกือบหมด
สวย
ใหม่ปะ
แผง
เอามา
แล้วก็ซอสแค่นี้แหละ เครื่องปรุง
จ้าเครื่องปรุงบ้านเฮาตอนนี้ก็พอโอเคแล้วนะ
แต่ บางคนก็จะใส่ซอสพริกคือสูตรของเจมาลาเพิ่นใส่ซอสพริกเนาะซอสพริกก็มีแต่เอาไม่ได้มาใส่
มันก็สิออกสีแดงๆหน่อยหนึ่งนะเฮ้ย
อืมแดงๆหน่อยหนึ่ง
อืม เพิ่มสีสันหน่อยจะต่อพี่น้องเอ้ย
มันพอซอสพริกเนี่ยมันเอาสิเปรี้ยวๆหน่อยๆอะนะ
อืมอืม
ตัวบุญกี่ชุกเลย
เกลือเกลือ
ตัวผีชุกมาแล้ว
เอา อย่ามากดดันในไม้ดำ
ใช่แล้ว
มาผัดเองไหม
เอามาอีกเพื่อนอ่ะ
คนนั้น
เบิ่งเด้อเจ้าผู้มักข้าวผัดนั่น
คนนั้นยังไม่แล้วเลย
เบิ่งไว้ลูก
เออเบิ่งไว้เขาผัดนี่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 เขาตักเครื่องใส่ก่อน
น้ำรถถีบไปเมียนใช้
อืม
เอาไปไหน เห็น
เอ้า
ขี่ไปโรงเรียนว่านนี่เช้าป่ะ
ดูเห็น
จบแล้วเฮาจงได้
เงาบ่ทันเห็นผัดจบแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาไม่ได้ใส่กระเทียมนะวะเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังเนาะเด็กน้อย
แล้วแต่พอเฮาใส่รสดีมันก็มีกระเทียมหรือใส่ก็ได้
ข้าวเราเล่าใจแต่หมูพี่น้องเอ้ยแบบหมูเน่นขนาดเลย
เน้นหมูเพราะว่าเนาะ
เขายังไปทอด
เด็กน้อยได้กินหมูกะเพิ่มวิตามินเนาะ
อืมทั้งไข่ทั้งหมู
หมูกับไข่พี่น้องเอ้ย
ส่วนส่วน
เล็กหน่อยสิติดใจดอกอืม
มีอีกไหมรอบหน้าบ่
นี่มีเรื่อยๆบ่แซ่บที่เด็กเขาสิว่าบ่อย่ามาอีกเด้อตีเทื่อหนาแกงเสร็จแล้วบ่มีนะฮะอากาศ
อืม
มา
บ่
มีแต่สระเอกับต้นนอ
เออ
โท
สบายดีพี่น้องถ้ากันสิบ้าสวยมา
พี่ดอกบ่ซุกกับเด็กหน่อย
สบายดีพี่น้อง
โซด
บ่เฮ้ย
ยังหลายดอก
เด็กน้อยทั้งเฮาแล้วสิตดก่อนเขาพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮากินก่อน
น้อง น้องมินกับมันน้องอีเนาะ
เดี๋ยวหม้อต่อไปจะให้น้องดาวผัด
มันสุกแล้ว สวยไหมนี่
เอาเอาแครอทลง
แค่เราลงลูก
กำลังจะไปนั่ง
ใส่อีก
มึงนี่
บวงหนึ่ง
มึงจะไปทำไม
หืม
พอ
ด่ามึงนะเฮ้ย
ไข่มันอ่อน
เครื่องหม้อแล้วนี่ มึงหันไปทางอื่นหน่อยดู เห็นไหมอย่าให้กูทำนะ
เขาซื่อๆกันดังได้เขายูทูบซื่อๆกัน
อืม
ไหนแล้วแล้วเฮ้ยกันน่ะ
โมเมนสูตรพัตตาคารได้นี่
เดี๋ยวสิว่าเออคือว่าใส่อันนั้นใส่อันนี้
เออ
บ่แม่นเนาะ
สูตรเขาเอง
อืม สูตรบ่มีเองพี่น้องเอ้ย
ว่าไงตามใจฉัน
เออ
ดาบจับ
กางเกงมันเล็ก ไม่ใช่คนตัวใหญ่
อันเด้
ดัง
อืม
จะให้เด็กหน่อยอ้วน
แล้วก็เจ้าสิว่าบ่าวบอยเคยผัดข้าวอยู่
อืมมือนี้แหละมือแรก
มื้อแรกเด้อพี่น้องเอ้ย
หายังว่าบุญป่าสิได้กินหายังว่า
อืม เด็กน้อยสิบอกว่างวดหน้าเจ้าจะพัดหรืออ้ายเด้อบ่จักเรื่องได้แล้ว
เจ้าอย่าเสนอหนาพาดเด้อ
อืม
อุ้ย
ลาสำนีพี่น้องอยู่ดีแม่งบ่สุขุสุขคนเด้
ใส่ลงไป ผู้ช่วย
อ
สวัสดีป้าลุง
เฮงๆรวยๆพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้วจ้า